มีอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อะไร
อะไรเจ๊
ถ่ายอะไรถ่ายลำไยมีลำไย
ขายลำไยนี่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 ขายลำไย
อะไรเจ๊ มีอะไรมีอะไรมีอะไรได้ยินข่าวว่าอะไรนะไม่เคยได้ราคาดีขนาดนี้เลยเหรอ
นี่นี่
ฮะ
แม่ถ่ายรูปมาให้ดูค่ะ นี่ สวยมากเลย นี่
เหรอ
โอ้ย
โอ้ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยเจ๊
น่าคนละแปลงวันนั้นมันวันนั้นมัน
ฮะ
ไคโตซาน
ดกนะ
เอาอะไรไปใช้ครับ
เอาปุ๋ยเฮียนั่นแหละ
ปุ๋ยเฮียตัวไหนเล็กมีไหมตัวอย่างอ่ะ
สีเขียวนั่นน่ะนั่นน่ะ
ตัวเม็ดใช่ไหม
เดี๋ยวเบกซานไอตัวนี้แม่ใส่นี่
แต่ชุดนี้เหรอครับ ใช้ยังไงใช้ไปกี่รอบครับเนี่ย
สอง
แม่พ่นไปกี่รอบสองรอบ
สองพ่นสองรอบเก็บมาแล้วเนาะ
เก็บวันนี้
เก็บวันนี้
ค่ะ
โอ้
เลิศอ่ะ
ไม่เคยได้ราคาสูงขนาดนี้ใช่ไหม
จ้า
โอ้
เฮียใจดี
จริงหรือเปล่า
เฮียถ้าจะใจดีไปไหนกัน
โอ้โห ดีใจไหมครับดีใจไหมครับ
จ้าดีใจไม่เคยไม่เคยได้อย่างนี้เลย
เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวแอบ
เอาจริงๆเหรอครับ
จริง
ส่วนนี้ไม่เคยได้ไม่ได้เคย
ของแม่นบ ของแม่นบมันมีแต่ลูกสิบหกสิบเจ็ดเนาะ
ไม่ได้ลูกดีขนาดนี้เหรอครับ
เออไม่เคยได้คืนยี่สิบกว่าเลย
กำลัง กำลังเก็บวันเนี้ย
อืม
แต่ยังไม่สุก
อืม
ค่อยๆเก็บไป
ใช้สูตรไหนบ้างครับที่ ที่เอาไปใช้เนี่ยมีมีอะไรบ้างครับ
แม่ให้หนูส่งเข้าไลน์เลย
มีปุ๋ยเม็ดเนาะ
เอาไปผสม
ปุ๋ยเม็ดสารปรับปรุงดินตราจักรวาล ผสมกับปุ๋ยเคมีด้วยไหมครับ
ผสม
อัตราส่วนการผสมเท่าไหร่ครับ
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งแม่เก่ง
แล้วใช้ ต่อต้นนี่ประมาณสักกี่กิโลครับ
โล
หนึ่งโลเอง โอ้เหรอ
ถ้วยอ่ะ <laughs> ถ้วย
แม่ใบเงามากเลยอ่ะ
ถ้วยแกงฮะ
เหรอ
ใบเงามากเลยอ่ะ
ถ้วยแกงประมาณถ้วยแกงต่อกิโลต่อต้น ใส่ไปกี่หนครับ
สาม
สามหน
อันนี้ใส่ไปสาม
อ่าปุ๋ยเม็ดใส่ไปสามหนเนาะไคโตซานจักรวาลกับพลังเพชรเนี่ยพ่นไปยังไงครับ
สอง สองใส่สองใส่สองร้อย
สองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร ครับพ่นไปกี่หนครับ
สอง
สองหน อืมแล้วพ่นออกมาอย่างนี้เลย ขนาดของลูกมันใหญ่ขึ้นมากไหมครับ
ใหญ่
มากเนาะ
ใหญ่
แล้วสีสันเป็นไงครับสี
ดีดี
พี่ดูสิพี่ดูสิพี่ดูสิดูใบดิ
นี่เหรอ นี่เหรอนี่เหรอ
ดูใบดิ
โอ้นี่นี่ดกขนาดนี้ใบยังเงา
ใช่เนี่ย
เออใบเงาเหมือนยังไม่มีลูกเลยอ่ะ
คือ ใช่ค่ะสุดยอดอ่ะ
แสดงว่าต้นนี่สดใสมากเลยนะเนี่ยแข็งแรงมากเลย
เออเออ
อยากไปดูแล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไป
มันไกล
อยู่ไหนครับ
แม่บอกว่ามันไกล
บ้านฮา
สวนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่บ้านฮา
พี่พี่ดูลูกมันดิดูลูกมันดิ
อืม โอ้โห
สด
สวนนี้ไม่เคยได้อย่างนี้เลยเหรอครับ ไม่เคยเลย ดีใจไหมครับเอาเอา
ดีใจจ้ะ
ดีใจ
เดี๋ยวแถม
หน้าตาเหมือนคนไหมมัน
เดี๋ยวแถมเดี๋ยวแถมให้หน่อยจ้ะ
จะแถมให้หน่อย
<laughs> ขอบคุณครับ
เฮียบอกว่าแถมไม่ได้แถมมาเลยอ่ะเฮียบอกอ่ะ
เอาไปเลย
ไม่เห็นแถมสักทีเลย
เดี๋ยวแถมเสื้อเดี๋ยวแถมเสื้อเอาเสื้อมาแจกหน่อยเร็ว
เอามาเสื้อ
เอาเสื้อมาแจกหน่อยเสื้อมาแจกหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ